ผาฉายาของเขาก็คือม้าเทวดานั่นเอง เพราะพวกเขามีความคล่องแคล่วบริเวณหน้าผาสูงๆ ปัจจุบันก็เป็น1ใน 20 สัตว์สงวนของประเทศไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนบ้านของเจ้ากวางผากันค่ะ ตัวโดนล่าเยอะด้วยบางคนสมัยก่อนจะเชื่อว่าน้ำมันของเจ้าเลียงผาสามารถรักษาโรคกระดูกแตกกระดูกหักได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่รักษาไม่ได้เลยเป็นความเชื่อเท่านั้นเอง นี่ก็สัตว์สงวนเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตระกูลผาอีกมีเขาสวยมากๆ มีเขาทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลยค่ะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีความคล่องแคล่วว่องไวมากๆ กระโดดได้สูงถึง 2 เมตรค่ะ จากจุดที่เขายืนและชุ่มชื้นจากใบไม้ใบหญ้าที่เขากิน ส่วนตัวเล็กๆตาสวยๆค่ะเป็นเนื้อทรายหรือว่ากวางหมู คนไทยจะเรียกว่ากวางหมูเพราะว่าเขามีพฤติกรรมเหมือนหมูค่ะ เวลาเจอสิ่งกีดขวางจะใช้ผสมกับเท้า กระทิงมีผมหน้าม้าด้วยเรียกว่าหน้าโพนะคะโตเต็มที่สูงเกือบ 2 เมตรหนักได้เกือบ 1,000 กิโลกรัมเพราะแต่ละวันกินเยอะมากๆประมาณ 50-60 จิงโจ้แดงก็สัตว์ตระกูลมาซูเพียลที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สัตว์ตระกูลมาซูเพียลคือสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องค่ะ ตัวผู้จะขนสีน้ำตาลแดงแล้วเหมือนมีกล้ามตัวใหญ่ๆ ส่วนตัวเมียขนสีเทาๆมีกระเป๋าหน้าท้องนี่ขวามือตัวนี้มีลูกในกระเป๋าหน้าท้องด้วยนะ เห็นขาของเขาไหมเอ่ย ขวามือนี่เขามีลูกในกระเป๋าหน้าท้องด้วย ลูกจิงโจ้ที่อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องเราจะเรียกพวกเขาว่าเจ้าโจอี้นะคะ ตามธรรมชาติตัวนี้ก็จะอาศัยใกล้ๆกับหนองน้ำค่ะ ปาราซิงก้าเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นกวางที่มีเขาสวยมากๆปาราแปลว่า
ไม่เห็นแล้ว
12 ซิงก้าแปลว่ากิ่งนะคะ ก็จะมีเขาฝั่งละ6กิ่งนั่นเองเราค่ะนี่คือแรดขาว แรดขาวเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาแรดทั้ง5สายพันธุ์โตเต็มที่หนักประมาณ 3 ตันหรือว่า 3,000 กิโลกรัมเลยนะคะ ลักษณะพิเศษของเจ้าแรดคือบนหน้าของเขามีนออยู่2นอค่ะ ที่นี่เรามี2ตัวนะ ตัวแรกชื่อว่าน้องกอย่า ตัวที่2นี่คือพี่ฮอน พี่ฮอนนี่แก่จะแก่แล้วก็โตเต็มที่เขาคือ หมูป่าแม่น้ำแดงหรือว่า Red River Hog นะคะ เป็นหมูป่าของแอฟริกา ตอนนี้ความสามารถของเขาคือเขากินได้หมดเลยซากพืชซากสัตว์ถ้าไม่มีอะไรกินจริงๆตัวนี้สามารถกินอึของตัวเองประทังชีวิตได้ด้วยขาสั้นตัวอ้วนวิ่งได้เร็วว่ายน้ำได้เก่งหมูป่าแม่น้ำแดงเป็นสัตว์ตระกูลที่น่ารักมากๆเขาเป็นสัตว์ตระกูลโมโนกามัสคือมีรักเดียวใจเดียวตลอดชีวิตนั่นเอง อพยพข้ามแม่น้ำเป็นอาหารจระเข้ค่ะอยู่บนบกก็เป็นอาหารพวกสิงโตนั่นเองตัวนี้เขาจะอพยพกันตลอดทั้งปีเลย
ไม่รู้ว่าเราตกใจ
อะไร
หน้าตาเจ้าเล่ห์มากๆนกกระจอกเทศนี่ก็บินไม่ได้ค่ะทดแทนในการวิ่งเร็วประมาณ 60-75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
แค่รอบโลกของแคม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนโซนกัน
ซีนิว
เขาชื่อว่ากูดูใหญ่ กูดูใหญ่ค่ะเป็นแอนทิโลปที่มีขนาดสูงที่สุดของแอฟริกาค่ะ สัตว์ตระกูลแอนทิโลปคือสัตว์ที่มีเขาคู่เดียวตลอดชีวิตนะคะ ฮิปโปแคระค่ะหลายคนเข้าใจว่าเขาเป็นลูกฮิปโปแต่จริงๆเขาเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของฮิปโปค่ะลักษณะตัวของเขามีขนาด เล็กกว่าฮิปโปปกติประมาณ10 เท่าปัจจุบันเหลืออยู่บนโลกไม่เกิน 2,000 ตัวนะคะอันนี้จะเป็นการนอนการผสมพันธุ์การคลอดลูกค่ะแต่เขาจะขึ้นบกในตอนกลางคืนไปกินอาหารเพราะแสงแดดตอนกลางวันสามารถฆ่าเจ้าฮิปโปได้เลย ฮิปโปหน้าตาน่ารักแต่ว่าดุร้ายมากๆในเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยช่วยในการระบายความร้อนเป็นวัวของแอฟริกานั่นเองตัวนี้มีค่ามากๆเลยนะว่าชาวแอฟริกันสามารถนำวาตูซี่ไปสู่ขอลูกสาวได้ด้วยคือมีถุงเท้าสีขาวเหมือนกับกระทิงเลยนะเห็นไหมเอ่ย ของเรานี่คือช้างเอเชียค่ะด้านในมีกล้วยเหลืองนะคะออกแรงเหวี่ยงให้พี่ลำดวนนิดนึง ตัวนี้เขาชื่อพี่ลำดวนนะคะพี่ลำดวนสวัสดีค่ะ ยิ้มหวานโชว์หน่อยได้ไหมเอ่ย ไม่ยิ้มแล้ว ช้างเอเชียของเรานี่ก็ฉลาดนะคะมนุษย์สามารถฝึกเขาได้เป็นสัตว์ประจำชาติของบ้านเราด้วยกินเยอะอึเยอะค่ะพี่ช้างของเราน้ำหนักตัวที่ประมาณ 5-6 ตันกับสัตว์บกที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนั่นเอง